สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจมีมาฝากกันหลายเรื่องเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ทุกช่องทางของเราที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับไปติดตามเรื่องนี้กันก่อนครับ
ข่าวสารวันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็กำลังจะเตรียมแข่งขันเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่กาตาร์เพื่อชิงตั๋วไปโอลิมปิกเกมส์ในวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สาม พฤษภาคมนะครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติตะวันตกหรือว่า WAFF คัพเนี่ยนะครับมีการประกาศทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ทั้งหมด แปด ทีมก็จะมี สี่ ชาติจากเอเชียตะวันตกซึ่งก็อยู่ในฝั่งของพวกเขานะครับและก็มีอีกสี่ชาติที่จะเป็นทีมรับเชิญมาจากภูมิภาคต่างๆเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคม โดยในช่วงนี้เนี่ยมันก็ตรงกับปฏิทินของฟีฟ่าด้วย ก็คือช่วงเวลาเดียวกับที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะแข่งกับเกาหลีใต้ในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแปดทีมที่เข้าร่วมก็คือซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพมีอิรักแชมป์เก่ามีจอร์แดนมี ยู เอ อี และก็สี่ทีมรับเชิญเนี่ยนะครับคือเกาหลีใต้ออสเตรเลียไทยและก็อียิปต์การจับสลากจะมีขึ้นในวันที่สามมีนาคมก็จะมีการถ่ายทอดผ่านช่อง YouTube ของสหพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นเมื่อทัวร์นาเมนต์นี้เกิดขึ้นนะครับจะเป็นข้อดีสำหรับทุกชาติที่ถูกเชิญไปโดยเฉพาะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะได้เตรียมความพร้อมก่อนไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเราจำกันได้นะครับมันเคยมีข่าวว่าเราจะไปแข่งรายการนี้ในนามทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วทัวร์นาเมนต์นี้มันคือทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติชุดใหญ่ครับแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยรายการมันก็จัดบ้างไม่จัดบ้างยกเลิกบ้างไม่ได้มีความต่อเนื่อง ซาอุดิอาระเบียก็เลยปัดฝุ่นครับอย่างน้อยให้กลับมาจัดก่อนเอาความต่อเนื่องมาแล้วเดี๋ยวเมื่อวันหนึ่งมันกลับมาสำคัญอยู่ในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ด้วยเดี๋ยวหลายชาติก็จะส่งทีมเข้าแข่งขันกันเองตอนนี้ในเมื่อไม่พร้อม มันเลยเป็นข้อดีครับที่ทีมรับเชิญจะได้ไปเจอกับการแข่งขันที่เข้มข้นและก็ดีกว่าฟุตบอลในย่านอาเซียนนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือรายการนี้ครับ การเตรียมทีมจะเป็นยังไงโค้ชอิสระศรีธโรก็บอกนะครับว่าแน่นอนการแข่งขันรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียที่ไทยอยู่กับซาอุดิอาระเบียอยู่กับอิรักและก็ทาจิกิสถานเนี่ยมันเป็นงานที่หนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสในการเข้ารอบดังนั้นการไปเตะ WAFF ครับในครั้งนี้มีคู่แข่งคือซาอุที่เป็นเจ้าภาพด้วยถ้าเกิดว่าทีมไทยได้เจอมันก็จะเป็นการชิมลางไปก่อนโค้ชหลักก็เลยบอกว่าการเตรียมงานในครั้งนี้ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ WAFF ครับจะตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติชุดใหญ่ดังนั้นเนี่ยจะไม่ติดขัดเรื่องของโปรแกรมแข่งขันลีก ดังนั้นก็สามารถเรียกนักกีฬาไปได้หมด การเดินทางก็วางแผนไปแล้วว่าจะเดินทางไปก่อนสองวัน ก็อาจจะไปถึงวันที่สิบเจ็ด ส่วนรายชื่อเนี่ยก็กำลังรอต้นสังกัดที่ส่งชื่อไปขอตัวตอบกลับมาว่าสามารถให้ใครไปได้บ้าง ก็น่าจะมีการประกาศกันในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี่คือเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวเนี่ยโค้ชระเองอยากได้ผู้เล่นในแคมป์นี้ เป็นตัวหลักทุกคนที่จะไปแข่งขันเอเชียนคัพที่กาตาร์แต่ก็พอเข้าใจอยู่แล้วว่า สโมสรคงไม่ปล่อยมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งแรกก็คือต้องดูว่าได้ใครมาก่อนในรายชื่อลิสต์สุดท้าย ถ้าเกิดได้ทั้งหมดก็ถือว่าทุกอย่างเดินหน้าไปตามแผนที่วางไว้ แต่ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งตำแหน่งไหน ก็ต้องมาดูว่าตัวเสริมเนี่ยใครจะไปแทน ก็มีการถามประเด็นการทำงานร่วมกับมาซาฮาดะอิชิกุนซือทีมชาติชุดใหญ่ว่าได้มีการมาช่วยแนะแนวทางอะไรบ้าง โค้ชหลาก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ย อิชิก็แนะนำหลายเรื่องก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆ อย่างตอนอุ่นเครื่องกันเนี่ยอิชิก็บอกว่าจุดแข็งของทีมไทยชุดนี้คืออะไร และจุดที่ต้องแก้ มีเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้เข้ามาจัดแจงอะไรเลย ให้สิทธิ์ขาดโค้ชระในการทำงานเหมือนเดิม เพราะว่าตัวของอิชิเนี่ยต้องไปมุ่งเน้นสมาธิกับทีมชาติชุดใหญ่ในการคัดบอลโลกเป็นอันดับแรก โค้ชระก็บอกว่าอิชิเนี่ยตระเวนไปดูไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยมายุ่งอะไรเลยนะครับ ให้โค้ชระทำงานเต็มที่ เพราะตัวของอิชิเนี่ยก็เก็บข้อมูลและเขาก็มี list รายชื่อเหมือนกันว่าใครอยู่ในข่ายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีบ้าง เพราะว่ามันดูไม่ได้ยากหรอกครับ ในการลงทะเบียนของลีกเนี่ย มันก็ดูพศก็รู้แล้วว่าคนไหนที่อยู่ในข่ายที่ก็จะสร้างในอนาคตได้ หรือว่าอาจจะทำงานร่วมกับโค้ชระด้วย และหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการประชุมกันเดือนละหนึ่งครั้ง โดยออฟฟิศที่ทำงานก็อยู่ที่สโมสร บี จี ปทุมสร้างไว้ให้เสร็จเลยนะครับ ทั้งห้องทำงานของ ยู ยี่สิบสาม และก็ห้องทำงานของทีมชาติชุดใหญ่ เพราะว่าแคมป์เก็บตัวก่อนที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติจะเสร็จที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ก็ต้องใช้ที่สนามของ บี จี นั่นแหละครับ Training Center ข้างใน ก็เลยคิดว่าทำห้องทำงานให้กับทีมชาติไปเลยตรงนี้ เวลาเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ย จะได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ก็ชัดเจนนะครับว่า โครงสร้างของการพัฒนาทีมชาติเนี่ยยังอยู่ภายใต้การจัดการดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอล แต่ว่า สาม สโมสรใหญ่ทั้งบุรีรัมย์ซึ่งเป็นคุณเนวิน ทั้ง บี จี ปทุม ซึ่งเป็นคุณประวิน และก็ทั้งท่าเรือที่มีคุณนวลพันธ์ซึ่งลาออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเอาตรงๆนะ บทบาทที่เราเห็นกันตอนที่แถลงข่าวก่อนที่จะเข้ามาลงสมัครตำแหน่งนายกเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าทั้งสามท่านเนี่ยจะกระจายกันดูแลทีมชาติแต่ละชุด บุรีรัมย์ก็ยังทำต่อเนื่องนั่นคือ ยู ยี่สิบ ส่วน ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเป็น บี จี ปทุม แล้วก็ชุดใหญ่เนี่ยคุณนวลพันธ์จะไม่เป็นผู้จัดการทีมแล้ว แต่ว่าการดูแลจัดการในนามนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็คือการฉีดเงินเข้ามานั่นแหละครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ตามหลักการเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสม ถ้าพูดถึงความเป็นสากลว่าทำไมต้องให้สโมสรดูแลทีมชาติ แต่มันก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมครับว่าวันนี้งบประมาณหรือเงินสภาพคล่องต่างๆที่อยู่ในสมาคมเนี่ยมันไม่ได้มีเงินเหลือมากมายนะครับ ผมไม่อยากจะบอกตัวเลข เอาเป็นว่าเต็มที่ประมาณการเนี่ยเหลือไม่กี่สิบล้านบาทครับฉะนั้นมันไม่สามารถจัดการแข่งขันหรือดำเนินการทุกๆอย่างได้หมดครับในช่วงเวลานี้ เพราะการแข่งขันมันเริ่มแล้ว คุณจะไปรอเบิกเงินฟีฟ่าเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องมีเงินสำรองจ่ายไปก่อนบ้าง แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นปัญหาเรื่องการเก็บตัวทีมชาติมาตลอดนะครับว่าเก็บได้เต็มที่ก็อาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้มีงบประมาณมากมาย จนต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองไปเอาระบบผู้จัดการทีมกลับมาแต่จะให้เขาควักอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ได้ฉะนั้นระบบใหม่ที่ทำงานในยุคของคุณนวลพันธ์เองเนี่ยก็ต้องพยายามให้ก่อนและสุดท้ายเนี่ยค่อยจัดระบบนะครับว่าทำยังไงถึงจะให้มันเลี้ยงตัวเองได้ไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินจากสปอนเซอร์มาดูแลแล้ววันนึงเงินสปอนเซอร์หมดผลงานทีมชาติไม่ได้ยังไงมูลค่ามันก็ไม่เกิดครับก็ต้องพยายามทำผลการแข่งขันในสนามให้มันสำเร็จผลเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามมาตรฐานที่ทีมไทยควรจะเป็นนะครับเราไม่ได้มุ่งหวังว่าโอ้โหต้องเป็นเจ้าเอเชียต้องเข้ารอบสุดท้าย แล้วต้องผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์โชว์ฟอร์มสวยๆมันไม่ใช่แบบนั้นครับมันก็ต้องพยายามค่อยๆสร้างค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปแต่ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่สโมสรใหญ่ๆทำได้ ก็คือการช่วยประคับประคองทีมชาติไปก่อนด้วยเม็ดเงินของตัวเองครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาวิธีการในเชิงธุรกิจว่าทำยังไงมันถึงจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าปัญหาทีมชาติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ในมุมของแฟนบอลแต่ในเชิงโครงสร้างอื่นๆเนี่ยมันใหญ่ยิ่งกว่านะครับมันยังมีสโมสรสมาชิกอีกหลายลีก ที่สมาคมต้องเข้าไปจัดการเข้าไปดูแลรวมถึงฟุตซอลและก็ฟุตบอลหญิงด้วยนะครับพูดถึงฟุตบอลหญิงเนี่ย ล่าสุดก็กลับมาแข่งขันกันแล้วนะครับลีกอาชีพของบ้านเราสองลีกเลยครับมีงานแถลงข่าวกันทีเดียวเลยทั้งดิวิชั่นหนึ่งและก็ดิวิชั่นสองนะครับจะเริ่มแข่งขันคือสองมีนาคมนะครับ สุดสัปดาห์นี้แหละครับเริ่มคิกออฟกันแล้วก็คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็อดีตผู้จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติเนี่ยนะครับ ออกมาประกาศชัดเจนเลยว่ายังไง จะพาทีมบอลหญิงไทยเนี่ยไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สามให้ได้หลังจากก่อนหน้านี้สองสมัยที่ไทยไปเนี่ยเกิดขึ้นในยุคของเธอนะครับสำหรับบอลหญิงการแข่งขันในปีนี้ครับ ดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองเนี่ย มีลีกละแปดทีมโดยแชมป์นะครับดิวิชั่นหนึ่งจะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ของผู้หญิงด้วยเป็นครั้งแรกเดินในรอบคัดเลือกพร้อมกับเงินรางวัล ห้าแสน บาทส่วนรองแชมป์เนี่ย สามแสน ขณะที่ดิวิชั่นสองนะครับจะได้เงินรางวัล สองแสน บาทแล้วก็รองแชมป์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทดิวิชั่นหนึ่งนะครับปีนี้เนี่ยลดขนาดเหลือเพียงแค่แปดทีมจริงๆเนี่ย ฤดูกาลก่อนเนี่ยมันมีทีมมากกว่านี้ครับแต่ว่าก่อนจะเปิดซีซั่นมีสโมสรถอนตัวจากการแข่งขันไปถึงสามทีมนั่นคือ เอ็ม เอช นครศรีอันดับหกดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลที่แล้ว บี เอส แอล ดับเบิลยู เอฟ ซี ซึ่งเป็นแชมป์ Thai Women's League ดิวิชั่นสองและก็ เอ็ม เอช นครศรีซิตี้นะครับรองแชมป์ลีกดิวิชั่นสอง ที่ได้แชมป์ในการเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นมาก็ทำให้มีการปรับเปลี่ยนสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ให้สิทธิ์โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครที่ได้อันดับสิบของดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยได้สิทธิ์ในการอยู่ต่อลงแข่งขันแทน ผมก็เลยขอเป็นช่องทางนะครับอยากจะบอกว่าเฮ้ยพวกเราช่วยกันดูหน่อยยิ่งบอลหญิงเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดมูลค่าสูงมากมายเขาถ่ายให้ดูฟรีๆทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Thai Women's League นะครับทุกคู่เลยเพื่อให้แฟนบอลเนี่ยสามารถเข้าถึงได้และอยากให้เกิดกระแสนิยมทั่วประเทศนำมูลค่าการตลาดมาสู่บอลหญิงบ้างนะครับแล้วก็อยากให้สปอนเซอร์เนี่ยเข้ามาในอนาคตด้วยทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับอยากให้ยอดวิวมันออกมาเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ขอความอนุเคราะห์ทุกคนนะครับที่ดูคิดไซด์โค้งขอเป็นหนึ่งช่องทางไปดูบอลหญิงกันเยอะนะครับเปิดทิ้งไว้ก็ยังได้ในช่วงเวลาที่เขากำลังแข่งขันระหว่างเดินทางไปดูฟุตบอลชายก็อยากให้แบ่งใจมาดูบอลหญิงกันด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้ยังมีการแต่งตั้งทางโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนอดีตโค้ชฟุตบอลหญิงที่เคยพาสาวไทยไปบอลโลกสองสมัยนะครับและก็ยังเป็นผู้ฝึกสอนหญิง Pro License คนเดียวของเมืองไทยมาร่วมงานในทีมพัฒนาบอลหญิงในทุกชุดด้วยนะครับก็แน่นอนแหละครับหนึ่งเป็นคนรู้ใจของคุณนวลพันธ์นะครับทำงานร่วมกันมาตลอด ตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการทีมบอลหญิงดังนั้นเนี่ย ก็คงไม่แปลกที่จะใช้คนคุ้นเคยนะครับแต่ขออย่างเดียวทำงานออกมาให้จริงจังและผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ยผมว่าไม่มีใครกล้าครหาแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งวาระก็คือเรื่องของบทบาทในการพัฒนาผู้เล่นเยาวชนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมาตั้งนานแล้วนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็บอกว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเดอะตุ๊กสักทีนึงนะครับอยากให้พัฒนาทีมชาติเลยก็มีภาพออกมาแล้วนะครับว่าเดอะตุ๊กปิยพงษ์ ผิวอ่อนครับซึ่งเป็นสภากรรมการของทีมงานคุณนวลพันธ์รวมถึงดร.ชาญวิทย์ ผลชีวินหรือว่าอาจารย์หรั่งซึ่งเป็นอุปนายกนะครับได้เริ่มเข้าประชุมกันเพื่อ เดินหน้าทำงานในฐานะทีมงานเทคนิคของสมาคมพัฒนาเตรียมแผนสำหรับการสร้างทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ ส่วนแผนงานจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้จะไปเก็บข้อมูลแล้วก็หยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับพร้อมกับแชร์มุมมองของผมด้วยนะครับคือผมไม่ได้เอาข่าวมาแล้วมาเล่าให้พวกเราฟังอย่างเดียวแต่ผมก็อยากจะมีมุมมองในฐานะที่เราก็อยู่กับวงการฟุตบอลมาจะมากจะน้อยจะถูกหรือจะผิดเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆลองมาแชร์กันด้วยนะครับเพราะ การแสดงความคิดแบบสร้างสรรค์เนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยเปิดใจไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นต่อกันเพราะมองว่าเฮ้ยถ้าไอ้นี่คิดต่างไอ้นี่มันอคติกับเรา อย่าไปเอามันเข้าพวกฉะนั้นสิ่งพวกนี้ครับเราต้องลบล้างภาพที่เราชอบคิดกันในแบบนี้จนมันหล่อหลอมกลายเป็นสังคมอุปถัมภ์ครับแล้วมันก็กลายว่าทำกันเองดูกันเองชมกันเองมันก็ไม่เกิดประโยชน์ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดกว้างทางความคิดเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องผิดและก็เรื่องถูกในเมื่ออาจารย์ชาญวิทย์อยากทำมานานแล้วไม่ได้ทำจนวันนี้มีโอกาสอ้าวก็ลองแสดงฝีมือดูเช่นเดียวกันกับคุณปิยพงษ์ ผิวอ่อนที่บอกว่าถ้ามีโอกาสทำได้แน่นะครับอยากลองทำดูทำไมที่ผ่านมาไม่ทำแบบนั้นแบบนี้วันนี้เดอะตุ๊กลงมาทำเองแล้วก็ต้องแสดงฝีมือว่าทำได้จริง ส่วนผลงานจะเป็นยังไงก็ต้องรับกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้เช่นเดียวกันซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนตั้งใจจริงมันจะผลิดอกออกผลไม่ช้าก็เร็วครับอย่างน้อยถ้าไม่สำเร็จในวันนี้มันก็จะทิ้งสมบัติดีๆไว้ให้กับคนในรุ่นหลังถ้าคุณทำออกมาแบบตั้งใจและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ปิดท้ายที่เรื่องนี้ดีกว่าครับเป็นเรื่องที่ผมเกลียดที่สุดเลยตั้งแต่ทำข่าวมาแล้วนะครับจนวันนี้เนี่ยได้มานั่งจัดรายการได้มานั่งพูดคุยสะท้อนปัญหาของวงการฟุตบอลไทยมันก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งกับเรื่องของการค้างค่าจ้างกับนักฟุตบอลครับล่าสุดเนี่ยฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์อดีตดาวเตะของเกษตรศาสตร์ในศึกไทยลีกสองปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่กับแม่โจ้ยูไนเต็ดหนึ่งในสิบสองทีมที่ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลไทยลีกสามมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับเพื่อทวงถามเงินที่อดีตต้นสังกัดยังค้างอยู่ข้อความก็คือค้างเงินเดือนเขาทำหนังสือยกเลิกสัญญาแบบไม่เป็นธรรมมาให้เซ็นอีกวงเล็บให้ยกเลิกแบบไม่มีค่าชดเชยไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่ามัดมือชก ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาตัดสินใจและก็ยอมรับแล้วว่าจะไม่เอาก็ได้นะครับค่าชดเชยเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาและเข้าใจว่าสโมสรเองเนี่ยก็กำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินก็เลยอยากย้ายทีม แต่ส่วนที่ยังค้างเขาอยู่อันนี้คือเรื่องเงินเดือนนะครับยังไงก็ควรต้องจ่ายเพราะว่าสัญญาเนี่ยระบุไว้ว่าจะจ่ายเงินที่ค้างให้จนครบวันที่สิบห้ามกราคมแต่ว่าจนถึงณวันนี้เนี่ยนี่มันเดือนกุมภาจะเข้ามีนาแล้วนะครับ เขาก็ยังไม่ได้เงินตามสัญญาและก็ยังคงถูกขอเลื่อนจ่ายออกไปอีกอยากให้ทุกคนลองติดตามดูว่าถ้าเกิดว่าทำงานตามหน้าที่และต้องได้ค่าจ้างตามตกลงแต่ถ้าเกิดไม่ได้จะใช้ชีวิตอยู่ยังไงทำงานต้องได้เงินเขาเป็นแค่หนึ่งในอีกสิบกว่าคนที่ออกมาแล้วยังไม่ได้เงินของตัวเองจากทีมเกษตรศาสตร์นะครับอยากให้เรื่องค้างเงินเดือนหมดไปจากทุกๆอาชีพซึ่งคนเราต้องกินต้องใช้เหมือนกัน แฮชแท็ก ที เอ็น ที สอง เลื่อนจ่ายครั้งแล้วครั้งเล่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากคนในวงการฟุตบอลผมถึงบอกว่านักบอลน่ะเดือดร้อนโดยตรงอย่าไปบอกภรรยาอย่าไปบอกคนนั้นคนนี้ตัวคุณเองเดือดร้อนโพสต์เลยครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองไปช่วยหาทางออกให้ใครเดือดร้อนไม่ได้เงินนะครับถ้าคิดว่าคิดไซด์โค้งพอจะช่วยเหลือได้ยังไงไม่ได้หมายความว่าให้ยืมเงินนะครับให้ทวงเงินให้ หรือให้เป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงในการที่จะสื่อสารไปถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลผมยินดีนะครับเพราะว่ามันมีหลายทีมอย่างเกษตรเนี่ยในยุคของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดฤดูกาลที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้เงินก็ยังได้กันไม่ครบพอมาทำทีมใหม่ก็ยังติดเหมือนเดิมผมก็ยังงงว่าแล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วมันอยู่ไม่ไหวเนี่ยทำไมคุณไม่ลงทุนในงบประมาณที่คุณมีคุณจะไปทำทำไมให้มันเกินตัวแล้วพอมันเกินตัวมันจ่ายไม่ได้มันก็เดือดร้อนกันทุกฝ่ายนะครับภาพลักษณ์ของลีกมันก็เสียและจริงๆเนี่ยลองไปดูนะครับมันก็เป็นทีมเดิมๆที่ยังคงติดแบบนี้แล้วก็มีปัญหาในทุกฤดูกาลฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ไทยลีกต้องทำในโครงสร้างใหม่คือต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของการเงิน และก็งบประมาณในการทำทีมให้มันเหมาะสมต้องมีการตรวจเช็คด้วยนะครับว่าเขามีสปอนเซอร์สักเท่าไหร่มีสัญญาผูกพันกับนักเตะเนี่ยสามารถทำได้จริงไหมกับเม็ดเงินขนาดนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับลีกมันก็ไม่แข็งแกร่งการแข่งขันที่มีคุณภาพมันก็ไม่เกิดและมูลค่าทางการตลาดมันจะมีได้ยังไงในเมื่อมีข่าวทวงเงินกันซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่ยังมีหลายทีมนะครับที่นักบอลเขายังไม่เปิดเผยถึงแม้ผมจะรู้มาแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเดือดร้อนคุณไม่โพสต์เอง คุณไม่มาร้องสื่อเองเนี่ยเราก็ไม่รู้จะดิ้นไปเพื่อคุณยังไง เพราะบางทีเนี่ยช่วยไปหลายเคสเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองครับนี่คือเรื่องจริงดังนั้นนักบอลคนไหนนะครับไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้อีกอย่าไปเงียบอย่าไปยอมนะครับคุณเล่นมาหลายสโมสรคุณโดนโกงไปกี่ทีมแล้วคุณยังอยากให้วงจรแบบนี้อยู่ต่อไปเหรอคุณไม่อยากได้เงินตรงจนคุณเลิกเล่นฟุตบอลแล้วมีเงินเก็บบ้างเหรอเล็กน้อยก็ยังดีนะครับผมว่าเงินมากน้อยนักบอลเข้าใจดีกับสภาพเศรษฐกิจแต่ว่าถ้าวันนี้ได้เงินน้อยแล้วยังไม่ตรงเนี่ยผมว่าไม่ใช่ต้องพยายามลดขั้นตอนของวงจรอุบาทพวกนี้ออกไปให้ได้นะครับมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นฉะนั้นการติดอย่าปล่อยให้มันลุกลามผ่านหนึ่งเดือนผ่านสองเดือนเพราะยิ่งมากเดือนโอกาสที่คุณจะได้เงินครบมันไม่มีครับเพราะถ้าเกิดว่าเขามีเขาจ่ายให้คุณไปตั้งนานแล้วครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งนะครับฝากกดติดตามเราทุกช่องทางโดยเฉพาะใน YouTube นะครับมาร่วมเป็น สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับเราเหลืออีกหมื่นกว่า sub นะครับผมว่าจริงๆเนี่ยตัวเลขมันก็ดูเหมือนเยอะในมุมคนทำนะครับแต่ว่าในมุมคนดูถ้าติดตามกันมาตลอดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีฐานแฟนคลับของบอลไทยที่เยอะกว่านี้นะครับกดเข้ามาก็เยอะติดตามเราได้นะครับมีนาคมนี้มาฉลองสี่ปีของคิดไซด์โค้งกันนะครับหวังว่าตัวเลขจะเกิน สามแสน Subscribe ไปได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ